ครับ สวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับมื่อนี้ออกมาเล่นหน้าครับบ่าวไลโคครับมื่อนี้
นาเบาเลยโค
กับบ่าวพันธุ์ครับ เดี๋ยวครับบ่าวพันธุ์สิผมได้ป่าไข่มา
ผมได้ปลาเนี่ยก็
ปลาไข่เจอปลาขอน
เอียงเกาะ ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อ
ปลาไข่เจอปลาขอน
กระบอก กระบอกไลโคครับมื่อนี้
ครับผมสวัสดีครับ
เอ่ออันภาษาญี่ปุ่นเขาว่างเลย
ฟิช
โอ้เอาอีกแล้ว
เนี่ยปลาชื่อชื่อปลา
นี่ครับ
ชื่อปลาบ่
แล้วแล้วผู้ผู้
สวัสดีครับ
ผู้อายุญี่ปุ่นอันนี้แปลให้ผมฟังแน่
นี่ยังก็ ปลาไข่โอ้โห
ผู้ใด
ปลาปลาไคยุภาษาไทยเฮ้อันนี้ไหมนี่ไหม
แล้ว
ปลาภาษาญี่ปุ่นเขาเป็นปลาหยัง
อืม
ก็หมาย
อืม
ภาษาไทยเขาเป็นปลาไข่เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียนจะเข้ากันเด้อ
แม่น เดี๋ยวจะก้าวก่อนมาจ้ะ
ญี่ปุ่นเขาจะว่าปลาไข่
ปลาไข่
ปลาไข่กับไข่สิ
เออ
ปลาไข่
ปลาไข่ว่าซั่นบอกได้โกว่าครับพี่น้อง
ปลาปลาไข่
ได้ทันตัว
แมนอืม
อ่า
อันภาษาไทยปลาไข่
เออ
อืม
บาเลโคว่าปลาไข่
ปลาไข่
ว่าไข่
เดินตัวญี่ปุ่นเนาะวางได้เนาะ
โอ้
แต่ทันตัว
เมาบรรยากาศครับวันนี้บรรยากาศหนาวๆของ
โอ้ยหนาววันนี้พุ่นยังพอจะโดดทุกองศาล่ะ
ภาคอีสาน บ่แม่นยามมื้อแลงยามมื้อแลง
เนี่ย
อืมเอา
จักหน่อยนี่แหละเจ้าหมอกสิลง
มันส่งเลย
มันฮ้อนก่อน
เออ
โอ้ยมันร้อนแล้วแดดมันจ้าแล้วนี่
แดดมันจ้าแล้วว่าแต่
ทอดสีกรอบๆจักหน่อยรสดีห้อยบ่
แมน แมน
อืม
พิสูจน์กันให้มันไข่บ่นั่น
ใครวะ
จับมันดับแฝบแล้ว
โอ
โอ้รายการนะเฮ้ย
้มันก็แซ่บ มันปลาไข่เขาเขียนเขาซื้อบอกปลาไข่หมด
อ่า
โอ้ได้การแล้วครับ
โอ้ อันเขาซุปแป้ง
แล้วเป็นหยังเขาทุบน้ำมันเลย
ซุปน้ำมันเลยครับ อันนี้ ที่เขาซุปแป้งครับ เดี๋ยวเอาเอามาเอาเอาเอามาทดสอบเบิ่งก่อนครับ
แป้งก็มีแต่ว่าบ่ทันได้ผลิตเดี๋ยวไปคนเอาแตะข้าวกันมันเน่าอั่น
นานเขาว่าแล้ววะ
รอเอามันเน่ารอ แล้วที่เป็นแป้งอยู่ เอามีอยู่เด้ล่ะรอนี่บ่อื่นเด้ล่ะมันเน่าอันชุ่มมัน
อืม อ่า
อืม
โอ้ลืมคิดพ่อ
น้ำท่วม
ผมลืมคิดพ่อเอาแป้งมานำครับ
อืม
อืม
เขาต้องซุปแป้งอันนี้จังหน่อย
คุกิ
แมนโกกิ อันนี้
จะลูกข่อยน้ำถอดเห็ด
เออ
ถอดเห็ดเข็ม
แมน
มันซื้อถุงถุงแพ็คละสิบบาทนี่มันทอดเห็ดเข็มกินแซ่บของมันนี่เด้ล่ะ
อันนี้ไม่ได้ปรุงหยังนะครับบาวานไม่ได้ปรุงหยัง อันแบบว่าเฮ็ดเที่ยงอันที่จริงเขาซุปแป้งทอดละ
เดี๋ยวนี้ผมว่าอยู่น้ำใจหมาคนเดียวนี่เยี่ยมเขียดอยู่ในบ้าน
อืม
โอ้พอเห็นบ้านก็ยังสบายแท้ว่าขี่รถตัวน้ำบาด
อืม มันอยู่น้ำใจหมาคนเดียวอยู่นี่มาสองสามหมื่นมาเทียนึง
อื
อืม
สิ้นเดือนมันยังสิมาบัดที่นี่แม่มึงเหรอเนาะ
โอ้ยมันคิดฮอดบ่ว่าสิไปรับไผของว่าน้ำทางขาดกบราใส
แมน
โอ้ย
นั่นสิ
แม่น
ห้ามซีขาด
จะใช้ความละเอียด
เออของใส่ไอ้แม่น้ำซีมันท่วมทุกปีดอกคือหันเขตหัน
อืมเป็นอย่างนี้แล้ว
เอาปิด ปิดจักเดือนอยู่นี่
โอ้ยภาษาสร้างแม่เขาไปใช้ให้แม่
แต่ว่าเขาเปิดนั่นน่ะโทรถามอยู่
น้ำนั้น
โอ้ยเขาใกล้เปิดแล้ว
น้ำท่วมสะพาน
อืม
น้ำเทสะพานเลยน้ำน่ะเขาควรไปไทยขวม
โอ้ใครอยู่โอ้ยอย่าเพิ่งค้นให้เขาวันที่ขาดได้เขาว่า
ปลาไข่
เดี๋ยวมันติด
แสดงว่าปลาสลามไข่เขาจะอาจจะเอาใส่ มาที่นี่ปลาที่นี่เขาเอาใส่ใส่กล่องใส่แพ็คมันเลยเขาเรียกเขาเรียกว่าปลาไข่
โอ้ใคร เออ อ่านี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญวิจารณ์
อ่ะ ขันสร้างมันเขาเอาปลาปลาฉลามใส่ได้เบิดโตนี่มีไข่นี่เขาจะเอื้อนปลาไข่
เอียงก่อน อันนี้ปลา ปลาไข่เด้ภาษาไทยนี่ปลา
โว้ยภาษาญี่ปุ่นเอิ้น
อืม
ภาษาญี่ปุ่นนี่
ปลาไข่ เอาไปจังซั่นซะเนาะ
เออปลาไข่เออเออเออแต่เขามีให้ให้เนี่ยเนาะเออ
ว่า ปลาไข่
ปลาไข่เออเออ
มันก็ออกแบบสำเนียงแบบ
โอ้แต่เมียภาษาญี่ปุ่นเนาะ
เออ
ตัดไปตอกเลยเนี่ยสนะ
แม่นอยู่บ่เจ้าว่า
อุ่นไปตอกเลย
ขอร้านเจวิซานเขาผมมาตามธรรมเนียมเขาเจ้าเขา
ปลาไข่เออ
อ่า
ว่าหั่นล่ะ
แมนแมนญี่ปุ่นก็ให้ให้ให้
แม่โอ้ปลาไข่
ไปการครับ
อ่าบรรยากาศตรงไหนตรงนา
เออ
มาแล้วบ่โอ้
ขอรถแบบแฮมค่ะ
เครื่องบินบ่โอ้เขาก็มั่ว
บ่แม่นวานเสียงรถอัน
เครื่องบิน
ฟอร์ด
มา
บ่แม่นเป็น
มาอย่างแฮม
แฮมไปไส
มันไปขุด อันท่อ
โอ้
ของน้ำ
พร้อมเอิ้นหาบักกันอาอยู่ว่าให้ไปขุดท่อว่าซั่นเดี๋ยว
โอ้นี่พี่น้อง
สุกแล้ว อืม
บัดได้รถดีห้วย
ปลาไข่เป็นว่ามันที่ตอกพร้อม
อืม มาครับสุกแล้ว
มันก็บอกว่าจับโบลงมาป่ะ
นี่
โอ้
เดี๋ยวจึงคอยหุ้นทีหลังครับ
แมนแอนเย็นๆกัน
ปลาไข่รอบมือปลาไข่มาไข่อีกนะ
นะปลาไข่ก็ อ่า
แต่เราไปถึงก็นะ
บาดโคปลาไข่ก็
รถดีลงมาห้อย
โอ้ยสีเมียนแล้วตัวนี้แล้วตัวอื่นบ่เนี่ย
อ่า ไข่
ดีเห็นบ่
อ่าไข่
ปลาไข่
แมน
อืม
ฮ้อน
เบ้า
ปลาไข่ฮ้อน
เบ้าแล้วบ่ให้
ปลาไข่
โอ้สมอันนี้เยอะสั่น
โอ้จาง
รายการนะโอ้ย มันก็ไม่ได้ใส่หยังเนาะ
อืม
เฮ้ยมัน
เอาดูนะ
มันบ่ซิวบ่
ก็สิเฮ็ดหมกผักกันจ้อง
อืมอะเซฟใส่กันมาแล้วครับ
ได้เลยเด้ผมกิโลนึง
ไปใส่เซฟอยู่นี่เดี๋ยวเพิ่งมกไง
เป็นห่อไว้ซื้อ
โอ้ยเขาว่ามกวะ
อืม ห่อ
บ่หอดอยู่
อ่านว่าสิบ่เมื่อหน้ามือ
อ๋อ
เมื่อตอกมาโลดว่าท่านบ่เอาตอกมานำมันนะ
อ่า
แต่ว่าสิเขาเมื่อนี่
โอ้ยแม่นดีนบ่นี่เอา เต้นไปแล้วมากลาง
โอ้ยในการที่เรา
โอ้ยเดือ
มาเดี๋ยวเจ็นมากากนั่นอะไรคือเก่าเจ็นเฮ็ดโอ้ยเรื่องก็มีอยู่เฮ้ย
ได้ยังเทป
ครับก็ขอส่งมาสวัสดีครับ
โอ้น่ารักเยอะโอ้ในสิแม่โดนโดน
เลย
ต้มก็ต้ม
พ่อกันไหม โดนโดนพ่อกันนะครับเทปนี่
อืม
เนี่ย
เนี่ย
เรื่องนี้
รอมึงนะเราต้มก็ต้มเขาในแซ่บเหมือนกัน
อืมข้าวหมัด
เอาแบ่งกันเอา
ข้าวหมัดดิเอาเลยครับเลย
มันบ่มามันคู่กัน
ว่ามีทำอีก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นั่นแหละมันนั่งอยู่อันนี้มันมาคู่กันนั่นน
อ่า
บ่
ะ
คนบอกว่าเพแล้ว
ต้องไฟแรงกว่านี้จักหน้อย
ว่าซื้อกินมาให้
ถามเจ็บถามบริโภค
โอ้กูลืมบอกมึงเอาดิลืมเงินให้มึงซื้ออันลูกปืนออกมานำ
จำเป็นแดงเอาข่อยก็ได้ลูกบอลละสิบ
ลูกปืนมือมีอยู่ก็ผมจับนั่นเพราะว่ามันมีลูกปืน
มือนี่วะ
เนี่ย
ถ่ายผสมในลูกบอลสองถุง
ถามเฮ็ดหยังนี่เหลือเป็นทหารผม
เฮ้ยกล้ามึงขึ้นแปะ
แต่เอาสร้างได้เลยบ่ฮะ
มีสามตัว
นี่
บรรยากาศเครื่องอยู่อิสราเอลตอนนี้
มันจะเว็บเมียตาแล้ว
เขาเที่ยง
อืม
ให้คิดว่าว่าเขาเที่ยงนั่น
อืม
กูหิวเขาตั้งแต่มันปากขวานมันเข้าปากเนี่ย
อืม
โอ้ยพูดว่า
จะได้สวนขึ้นมาจากไหหน้าโอ้ยกูหิวเขาว่ะ
อ่า
พูดถึงกำลังมันเนาะ
กูนึงห้องหาใจใจดังไปดังไปจะไปปอบไปใส่ห่าง
กำลังมันเนาะป่าบ
ใครตัวว่าสมัยเคียงเด็กหน่อย นอนแมวเอาเลยไหมเออกวาดเอาเลย
แม่นอยู่
สมัยเด็กหน่อยอะ
เนี่ยมึงเนี้ยนะ
เออ นอนแมวเลย
โอ้ย
คือคือปลาเขาผมเลย
เอาอยู่เขาดังแม่นเขา
เดี๋ยวก็เออ
บ้านโอ้ย
เออ
เออ
อิหยัง
ป้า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 
เดี๋ยวล่ะ
เอามาลองมึงดู
โอ้ขอส่วนตุ่มหมดนั่น
โอ้
เอาลองทั้งสองหลังเนี่ยนี่นี่ก็หลังอยู่นี่
นี่นี่ใส่นี่แล้วครับนี่
ฮะแบ่งเครื่องตัว
กรรมการครึ่งหนึง
ว่าได้กินดอกน้ำเด้อว่าได้กินดอกน้ำเด้นี่
อืม
แค่อยู่อ่ะนั่นนี่กัน
แต่ก็
แต่ก็เฮ้ยหมูเราไปสองหลังน่ะของใหม่น่ะ
เงี้ยยังครับเงี้ยประแดกบ่
หลังจังหวัดหลังจังหวัด
โอ้ยเยี่ยปลาดุกกับรายการแล้ว
อืม
ทานปลาดุก
หลังละเท่าบาทแล้วกลัวดิกลัวอะไรกลัวห้าบาทกลัวเจ็ดบาทกลัวสามบาทสองบาทว่าได้ไหม
แล้วสูน้ำบ่ได้ครับ
บ่บอกเขาออกมาเนาะอัน
อันตุ่มถังยังจับมันซื้อ
โอ้ยแม่ไข่เทออกไปแล้วออกไปใส่ขึ้นแม่ขึ้นโกนล่ะ
โอ้
โอ้ยซื้อเอาดอกจะซื้อน้ำเพิ่นหรอก ได้แน่นอนมื้อแรงนี่
ผมไปน้องในมือนี่ครับว่า น้อยหอมปลาอ้อยพุ่น
นี่ใส่
โอ้ผมมีกุ้งทำคนนี้
โอ้ยเราไปใส่
นี่ไหม
เออ
ผู้เถี่ย
ตาแดกซื่อๆซื่อนี่
ไปหากินถั่วโอ้ยคำดอกกูดอกคุ้ย
เฮ้ยเพียงผมว่าไงปลาสวย
เอาให้เพิ่นจิ้มนะ
เอาหัวมันปลาไข่
ปลาไข่อ่า
ไป
เฮ้ยเนี่ย
อืมให้เบิดเหนียว
อืม
ใช่ไหม
เอาไป
อืมสีเมืองนะเซฟ
สนั่นลากินได้ไหมเถอะโอ้นั่น
บ่ได้ท่านได้ใส่หยังนี่น่ะ
แต่ที่บอกว่าลาเดี๋ยวบอกที่สิบกว่าไปยันมันบ่อยู่มันก็ได้
อืม อืม
จังเจ้าผู้หญิง
โอ้ย
เอาก็ยังว่าท่านได้ใส่หยังอยู่ก็ยังว่า
แต่ยังว่าว่าจะว่าจะปรุง
รสดีห้วย
เออ
มันบ่นี้บอกบ่อยู่อยู่
ก็ยังบอกกันอยู่ว่าท่านได้ใส่หยังอยู่
แต่เป็นปิ่งครับ
เดี๋ยวก็บรรยากาศ
ฮะเอาว่าแม่ได้ทุนย่างอันนี้
ตัวลมหนาว
ตำไหมใส่ที่ตำหุ้ง
แต่ไม่ให้มึงเอาเอาเรื่อยๆเอาเพชรมา
หูรูปเลยบ่
เฮ้ย
อืม
ไม่เผ็ดเลยพริกมีแต่ได้ใส่ให้เบิดพริกดิบนั่นไม่เผ็ดดอก
โอ้ยเพิ่นแม่นจะแบ่งแบ่งครึ่งเลยอยู่
พริกก็เผ็ดอหย่างสิเผ็ดทอดปลามันบ่เผ็ดเด้
เออ
เลย
พอแล้วเพื่อน
กูว่าใส่กูว่ากูว่ามึงบ่ต้องให้ถึงงานกูว่ามึงเอาไปงมบ่ไหนให้น้ำยังยังสดครับ สดสดๆจาก
น่า
สวนสดสดๆจากไร่ว่าไปสดสดบ่ครับงมขึ้นมาโลด
บอกกูหมายเลย
สุดยอดครับ
กูมาแจ้งกับจอดในปืนดังเลยเรียกไง
ปลาญี่ปุ่นนะครับนี่
ปืนนักร้อนบ่
มันปลาซิวอ้าวเลยนี่
ว้าย
ปืนมึงมันบ่
ตอกเดียว
บ่ว่ามาปืน
ว่าไปหมานอยู่ไปทุบน้ำได้ได้กินตลอด
อืม
ประมาณมันจะมานี่บ้านบ้านมันกินปลาได้ปลาดิ้งน้อย
อืม
ใส่ออกมา
โอ้ตัวที่สองยังไงครับถามเอาแจ๋มึงมึงวะเออปวดหาแน่
แต่ออกมาปลาเฮาขึ้น
จะได้ต้มสม
โอ้เก็บ
มามีตัวใหญ่
เนาะ
ไง
ไม่อัน
ได้กินแล้วบ่ปีนี้ได้กินแล้วบ่
ฮะ
ไม่รู้
โอ้ย
หนูนาไหม
เลย
ตายคุณเนาะ
โอ้
อืมหาขายได้เพิ่นนี่
โอ้
บ่ได้หากิน
เออ
กินกัน
หาขายอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช่แล้วอย่ากูเขาขึ้นมาเบิดล่ะ
แต่ได้บ่หมูแรงนี่
บ่ได้เลยเอาตอกมาพอยัง
ฮะ
เอาตอกมาแล้วบ่ได้ยังดี
บ่
ต้องไปแรง
อืม
ห่างคักเดียวนะเอาตอกมาล่ะ
เออนี่พักกันจอง
ไม่หยัง ปิ้งผักกระตองเออว่างกันเนาะว่ามันเลยสิปิ้งปลาปิ้งหัวตำมันได้หมอกระทะเดือดบุดบุดอยู่อืมก็หมอกระทะเราจะเรียกเลย
โอ้มันไข่ตัวโตเลยเนาะ
ไข่ตัวไอ้ปลาไข่ยังมา
เอาปลาไข่ ปลาไข่
เออ
ปลาไข่
เดี๋ยวใครๆถามซะก่อนได้ไหมเนาะอันป่าญี่ปุ่นได้ไงก่อนจะจะมาจะมาบอกบอกอะไรป่าไทยป่าไทย
ปลาไข่ ปลาไข่
ป่าญี่ปุ่นเนี่ย
ปลาไข่
ปลาไข่
เนาะนั่นบ่เจ้าอ่ะ
ต่ำต่ำหุ้งด้วยมันมันหิวครับ
บ่มาเฮียนหลายมือบ่ได้ห้องน้ำปานนี้เลย
นี่ครับเออบอกแล้วก็กิน
มันแบบลงลง
เคยแล้วเคยแล้ว
สุดยอดเลย
เนี่ยใส่บ่องน้ำมันมูนี่บ่ได้ไปหากินบ่ได้ไป
อืม
นี่ควายมันนี่ในกอกล้วยนี่ในก่อนน่ะป้าหนานี่มันว่าคุณองศาผมนี่เอ้ยได้เขาก็ได้ตัวเดียวอยู่นี่
ปลาไข่ อืม
นั่งฟังเสียงมันกินนี่นี่นี่อยู่อยู่ก่อกล้วยบักแค่ฟันอยู่น่ะ
เออเอามันได้เพราะเด็กปีกแรง
อืม
แม่นี่ไหม
ครับ
ไม่ไม่อยู่ไหม
เนี่ยอยู่หันไงแต่ว่ามันบ่ขึ้นมาเทิงเนี่ยมึงบ่ไว้เจ้าเขาว่ามันบ่แต่บ่ไว้ไว้กับกองเขาว่างแล้วมัน
ซ้ำขาวนั่น
เนี่ย
มันยังได้หลาย
นี่
นี่ครับ มัน
ปลาไข่
ไฟโบแรงปานใดครับเลยบอก
บ่เป็นหยังเฮาพิสูจน์เลยซื้อ
อืม
ท่านที่เฮาสิสูบแป้งนะ
อืมรสดีมาห้วยกับคักคือกันครับผม
งาน นี่แหละ
เดี๋ยวอุ่นอันอันนี้ก่อน
ดีๆเอ้ยหดขายของแล้วเพิ่น
จังหวานล่ะโอ้โอ้โอ้อีหยังนั่นมาที่
ลางาน ลางานโดดเติบเด้อ
เลยมาซา
นี่เลยของเฮาแม่นเบิดเด้อ
โอ้ยจังหวาน
นี่เดี๋ยวลองมึง
มันก็ไม่ใช่น้ำมันใจใจเอาน้ำมันหยอดลงแม่น้ำผักสมผักอันน้ำสมผักแล้วพุ่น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 นี่ถึงไปติ๊กพุ่น
เบาเพิ่นหิวเขาวแห้งนะครับ เบาเล็กโค
อ่าเอาเลยโคชิเขาแล้ว
หิวหนักลูกไปหี
อืม อืม
มามาดิพี่น้อง
เออ
ทางคนบ่ปลาไข่
เขาวเที่ยงเป็นเขาวแรงด้วย
เว้ยนอกขอครับ
อืม
มาที่สิได้เดือกมากมาที่ตัวจะได้กินอีกรอบนึงเขาขอเที่ยงเขาเที่ยงคืน
อืม
ขอแรงมาที่นี่
เที่ยงคืนเป็นเขาวแรง
แม่น
เห็นบ่เห็นเบิ่งเอาเด้อพี่น้องไอ้บัดนี้
สั่นตัวเนาะ
อืม
เป็นไงครับปลาไข่เจอปลาค้อน
เอามาเซฟมือเราไหม
ปลาไข่เจอปลาค้อนนะบัดที่นี่
พูดพูดปวด
พอแล้วเหรอ
อืม
เอาได้แล้ว
ปวดได้แล้ว
เดี๋ยวสิลงทางไปหาคน นางว่าเคยหัวหักออกว่าหัวเสียบลงในหน้าเว้ยมึงไปเอามึงได้ขึ้นแบบมาให้หรอกแบบปืนแบบนั้นมันยิงฟังเสียงสดฟังเสียงตด
อืมครับอยู่หาได้ครับเด้อเอฟซียังสองซ่อง โอ้
ส่องหยังนะครับส่องซ้ายส่องหัว
สองสอด ไปเลย
ผมเดี๋ยวพักกันจอง
เดี๋ยวได้เผ็ด
มันเผ็ดอยู่อ่ะ
มาเด้อฮะ
เอ้ยเข้าไป
แม่ไปกว้าง
เอ้ารถเป็นยังบ่พอ
ฮะ
โอ้ว่าจะไปเอาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ไหมเล็ก
เฮ้ยเจียรถเป็นหยังเกาะ
ไอ้เอาคุ้ยไปส่งเรากันนะ
โอ้ย
ขึ้นรถ
กูไปส่งเรากูก็ให้เราเมื่อรอดกว่าจะไปเอาดอก
ไม่โคยไปเอาดอกเอาคุ้ย
นี่เขาอิ่มแล้วนี่ไปเอาดอก
ใส่ไปส่งเลยหรือวะส่งหัวละสามเซฟ
โอ้ปั่นเขา
เมื่อกี้เขาป่าญี่ปุ่นป่าญี่ปุ่น
ไป
ป่าใครโอ้กับใครทุกตัวครับผม
อ๋อไป
อืม
เอาไหมมื้อหน้า
อืมโอ้ยกลางแล้วครับ
บ่ซุปแป้งทอดไปฮะ
อืมกับตับหมูหุ้งแบบ
อืมมันกินได้หมดไหมกูดีว่า
อืม
กลางบ่แข็งมา
ว่าหิวเข้าป่านนี้บดร้องมึงไอ้จ้วง
เออกินมาดิเอาเดี๋ยวไปเอาเขาเอาไปเอาเอาไว้เอา
อันมาขามเล่นฮะ
บ่
เออเลยโรงแรม
จุดหนึ่งที่ว่าไปกินปิ้งหนูว่าอันเขาใจเขาใจว่าไตหนู
อืม
เห็นไตมันบ่ไข่หลังมันเห็นไหม
อืม
ว่าขี่มันนั่นละ
อืม
ใส่ซะเต็มปากเต็มคำเลย ตักไปท่านขี่มันเนาะมันแม่น
อืม
มันแม่นไข่หลังมันเนาะ
อ่า
เอา
คือกันทักเสียเด้อ
ไอ้ไม้มันกับ พอพี่รู้แล้วอีกกิน
เอาว่าเอาหากล่องมาข่อยนะ
ใส่แกเลยดิ
เอาขากล้องวะ
บ่เอามาหมดละ
เออวางสันเลยมันเอาขากล้องสิวางกล้องไว้หัน
ตายไป
โอ้ยเอาขากล้องเนาะ
แล้วเอาใส่ใส่แก้นี่
อืม
เย
อ่ะเห็นนี่หรอกครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม
ครับผม
ในการในการนี้ครับ
ขอบคุณครับ
พอกันไหมครับ คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
กับปลาปลายังก็ปลาญี่ปุ่นนะ
ไปญี่ปุ่น
ไป
เมื่อ
ใช่
พอกันไหมครับผมกระเป๋าพันธุ์พื้นเมืองครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
น่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับโอ้
ถือว่าครับผมมือนี่
เอาพี่พี่หันหัน
พี่พี่
สวัสดีครับ
ใส่อยู่ เออดีไหมเนาะ
เอาว่าดีเขาอยู่เฮ็ดเนี่ยนะ
สวัสดีครับไปแล้ว
มือหนึ่งก็ท่านี้
ข้ากินอยู่